วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไร ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไร
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
เท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกวันต่างสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
จากเจ้าชายสุดหวังว่าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทิ้งเกิดตายเป็นไหลลงบำเพ็ญทุกข
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ
กิริยา เห็นกายจมอยู่ลอยร่องรอยสีุดโทรมเวท
เรามาพบพระศึกษาชีว ชีวิตเรา
นา
จะได้เปรมปรี
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสู่
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้อากาศก็ ไม่ร้อนจนเกินไป แต่ว่าตอนกลางวันอากาศจะร้อนหน่อย ตอนกลางคืนก็อากาศเย็นๆสบายสบาย ยิ่งตอนเช้าก็อากาศเย็นสบาย เย็นสบาย เรียกว่าลมโชยเบาๆนี่หลวงตาที่บ้านดิฉันไม่เห็นมีลมเลย อากาศแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าที่วัดหลวงตาเนี่ยอากาศเย็นสบาย อาจจะเป็นเพราะว่ามีต้นไม้ เยอะนะใบไม้ก็เยอะด้วยนะตอนเช้านี่ใบไม้หล่น มันไม่ได้หล่นเฉพาะตอนเช้าหล่นตั้งแต่ตอนกลางคืน เพราะตอนกลางคืนบางทีก็มีลมโชยมาใบไม้ก็หล่นหล่นร่วง ทำไมมันถึงหล่นถึงร่วง เพราะว่าน้ำมันน้อยช่วงนี้เนี่ยน้ำมันน้อย มันก็ผลัดใบทีนี้ต่อไปฝนตกมาใบก็จะแตกผลิ มันเป็นวัฏจักรของธรรมชาติ สิ่งทั้งหลายมีความเปลี่ยนแปลงอยู่โดยตลอด ความเปลี่ยนแปลงคือสัจธรรมของสรรพสิ่งในโลก ต้นไม้มันก็เปลี่ยนแปลง คนเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวัน อย่างเราแต่ละวันเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะเรามีความเสื่อมตลอด ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายแม้กระทั่งใจของเราก็เปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายสังเกตความเปลี่ยนแปลงความเป็นไป ของสภาพแวดล้อมของสังขารร่างกายเรา นั่นแหละคือธรรมะ คือธรรมะการศึกษาธรรมะไม่ต้องไปศึกษาอะไร ที่ไหนไกลศึกษาจากตัวเราเองจากสภาพแวดล้อมนี่แหละ เห็นความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอด นั่นก็คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทำไมมันถึงอยู่ในสภาวะเดิมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันถูกบีบถูกคั้นตลอด มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้มันเกิดมันดับอยู่ตลอดเราบังคับบัญชาไม่ได้ให้เป็นไปอย่างใจเราไม่ได้ เอาต้นไม้ใบอย่าร่วงอย่าหล่นนะ ต้นไม้ให้ออกลูกออกดอกนะเราก็บังคับมันไม่ได้ แม้แต่หูแต่ตาเราก็บังคับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นเองมันเป็นไปตามธรรมชาติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของของเราไม่มีอะไรตามจิตตามใจเรา ถ้าเราพิจารณาได้อย่างนี้เราก็จะได้ไม่เป็นทุกข์มาก บางคนนี่ทุกข์มากเหลือเกิน ทุกเรื่องอะไรบ้างล่ะส่วนมากก็ทุกเรื่องสังขารร่างกายนี่แหละมันไม่สวยไม่งามตรงนี้เอาฟันก็ไม่งาม จมูกก็ไม่งามแก้มก็ไม่งามหน้าอกก็ไม่งามต้องไปเสริม เสริมแล้วไม่ได้ดังใจเนี่ยก็ต้องเป็นทุกข์นะทีนี้ หรือว่าทุกเรื่องสมบัติพัสถาน แบ่งสมบัติไม่เท่ากัน ก็เป็นทุกข์ คนนั้นคนนี้ล้มหายตายจากไปก็เป็นทุกข์ จริงๆถ้าเราพิจารณาดูว่ามันเป็นอย่างนั้นเองมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรจะเกิดมันก็เกิดถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อมอะไรจะดับก็ดับถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อม ทำใจของเราให้เป็นปกติอย่างนี้เราก็จะอยู่ได้อย่างเป็นสุข ไม่ต้องไป ตามอารมณ์ของมันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือความเปลี่ยนแปลงของมันมองดูตามรู้ตามเข้าใจตามเป็นจริงมันมีอยู่คำหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่ายถาภูตังปชานาติรู้เห็นตามสภาวะที่เป็นจริง เราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งมันเพราะปรุงแต่งมันเท่าไหร่เราก็ยิ่งเป็นทุกข์เท่านั้นมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นให้เรามองให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามสภาวะที่เป็นจริง ให้เข้าใจตามที่เป็นจริงนะเหมือนเรา กินอาหารนี่แหละท่านทั้งหลายนะที่เราอร่อยอร่อยเนี่ยเพราะว่าเราปรุงรสนะมันมีซอสปรุงรส มีผงปรุงรสมีอะไรที่ปรุงรสต่างๆมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง ปรุงแล้วก็ทำให้เราเกิดยินดีบ้าง เกิด ยินดีคือชอบเกิดยินร้ายคือไม่ชอบ นะเพราะว่าการปรุงการแต่งนั้นมันไม่ถูกใจเรา มันไม่ถูกนะเราไม่ชอบก็เราก็เป็นทุกข์แหละทีนี้ นะนั่นแหละคือสังขารมันปรุงมันแต่ง นะปรุงแต่งแล้วมันก็ทำให้เราชอบบ้างไม่ชอบบ้าง สูงสูงต่ำต่ำอยู่เรื่อยๆก็ทำให้ใจเราเป็นทุกข์อยู่ตลอด บางครั้งบางทีคนมาพูดมาจาคำพูดคำจาของคนนี่ก็ทำให้เราเป็นทุกข์เราก็เก็บเอามาคิดด้วย เอาเก็บเอามาคิดเขาพูดว่า เราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ จริงหรือเปล่าน้อนี่เราไม่ดีตรงไหนเราก็เป็นคนดีอยู่นะก็ปรุงแต่งไป นะเขาหาว่าเราเป็นคนไม่สวยไม่งามหาเราว่าเป็นคนขี้เหร่แล้วก็ปรุงแต่งไป ปรุงแต่งไปตามความคิดของเรานะเพราะเราเป็นคนคิดมากเมื่อคิดมากๆเข้าสุขภาพร่างกายก็ไม่ดีนะสุขภาพร่างกายก็เสื่อมโทรม นะเพราะใจมันเสื่อมโทรมเพราะอะไรต่างๆมันขึ้นอยู่กับใจของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนี่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นี่ว่ามโนปุพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธานสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจเราคิดไม่ดีการพูดก็ไม่ดีการทำก็ไม่ดี เหมือนกับที่เราพูดกันทุกวันนี้เนี่ยการพูดทุกวันนี้เนี่ย มันมีอยู่สองอย่างที่เราพูดกันคือพูดดีก็เรียกว่าวจีสุจริตพูดไม่ดีก็เรียกว่าวจีทุจริตมันมีวจีทุจริตอยู่อย่างหนึ่งที่คนเรามักพูดกันในปัจจุบันก็คือการพูดเพ้อเจ้อ การพูดเพ้อเจ้อเนี่ยพูดยังไง พูดเล่นไปเรื่อยนะพูดเล่นนะพูดเล่นพูดตามอารมณ์ตัวเอง คุยกันอยู่ตลอดนะเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างพูดเล่นๆไม่มีสาระไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนนักเรียนคุยกัน อยู่ในห้องเจอกัน ก็คุยกันอยู่ถามว่าเด็กๆคุยกันเรื่องอะไรไม่รู้ว่าคุยกันเรื่องอะไร นั่นก็เพราะว่าไม่ได้กำหนดรู้พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดจ้ออยู่ตลอดนะก็เลยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไม่เข้าใจว่าทำให้กลายเป็นคนไม่มีน้ำหนักในการในเรื่องของการพูดเพราะว่าถ้าใครพูดบ่อยๆพูดเรื่อยเปื่อยไปไม่มีจุดหมายคำพูดนั้นก็ไม่มีประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์อะไรเหมือนเราอยู่ในครอบในครัวนี่ในครอบครัวนี่ระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่คุณแม่เนี่ยพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆจ้ำจี้จ้ำไชอยู่นั้นทุกวันทุกวันเนี่ยลูกก็จะไม่เห็นคุณค่าของคำพูดแต่คุณพ่อเนี่ยพูดทีเดียวเอาทำอย่าดื้อถ้าดื้อแล้วถูกทำโทษนะ เพี้ยเลยเนี่ยก็เพี้ยจริงๆด้วย คำพูดของคุณพ่อก็ศักดิ์สิทธิ์ก็มีอำนาจ เพราะฉะนั้นถ้าใครพูดบ่อยๆพูดจ้ำจี้จ้ำไชพูดเรียกว่า บ่นนะบ่นอยู่เรื่อยๆนะพูดไร้สาระอยู่เรื่อยๆมันก็ไม่เป็นประโยชน์นะเพราะฉะนั้นต้องเวลาจะพูดอะไรเนี่ยต้องพูดให้เกิดประโยชน์ด้วยนะให้เกิดประโยชน์ถ้าเกิดประโยชน์แล้วเขาก็จะเห็นความสำคัญของการพูดหลวงตามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งพูดเรื่อยเรื่อยเปื่อยพูดได้ทุกเรื่อง เขาจะไม่พูดอยู่เวลาสองเวลาคือเวลากินกับเวลานอนเท่านั้น นอกนั้นตื่นขึ้นมาก็จะพูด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 คุยนะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า คนพูดคนคุยเก่งๆนี่ไปนอนยังเลวน้อยกว่านะไปนอนยังเลวน้อยกว่าคือถ้าพูดมากๆมันก็ไม่ดีบางคนท่านก็สอนไว้ว่าพูดมาก พูดมากปากเสีย พูดไม่ดีเป็นพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากแล้วปากจะเสีย พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากแล้วปากจะมีสีอย่างนี้คือพูดมากเกินไป เรียกว่าพูดเพ้อเจ้อพูดเล่นอย่างเนี้ยก็เป็นการพูดเพ้อเจ้อเหมือนกัน มันทำให้ผิดศีลไหมมันก็ไม่ถึงกับทำให้ผิดศีลมากหรอกแต่ว่าทำให้ด่างพร้อยเท่านั้นเอง เหมือนกับผ้าที่เราตากไว้เนี่ยถ้ามันเกิดด่างพร้อยแล้วมันเกิดรอยด่างรอยทะลุขึ้นมาเนี่ย ผ้านั้นก็จะมีค่าน้อยลงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีจุดมีตำหนิแล้ว มันราคามันน้อยลงเหมือนกับเขาเอาสินค้ามาขายนี่แหละสินค้าตกจากโรงงานสินค้าตกจากโรงงานคือโรงงานไม่เอาแล้ว เวลามาขายมันก็ราคาน้อยเพราะฉะนั้นคำพูดของคนเราเนี่ยถ้าพูดเรื่อยเปื่อยพูดอยู่เรื่อยๆมันคำพูดนั้นก็จะไม่มีค่าไม่มีราคาบางทีเราพูดเล่นๆพูดเล่นๆก็ทำให้เราได้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างในครั้งพุทธกาล อย่างครั้งพุทธกาลมานพคนหนึ่งชื่อว่าโสรยะ เห็นพระมหากัจจายนะนี่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามก็พูดว่า ก็ คิดในใจนะแค่คิดในใจนะยังไม่ได้พูดเลยคิดในใจคิดไปเรื่อยเปื่อยคิดว่าพระเถระนี่รูปงามเหลือเกินรูปงามเหลือเกินรูปงามเหลือเกินพระเถระนี้น่าจะมาเป็นภรรยาเราหรือเราน่าจะเป็นภรรยาของพระเถระ น่าจะไปเป็นแฟนกับพระเถระพูดเล่นๆนะพูดเล่นๆเนี่ยก็เรียกว่าพูดเพ้อเจ้อนั่นแหละ ก็ทำให้เขาจากเป็นชายบุรุษมาดแมนก็กลายเป็นผู้หญิงเลยทันทีเลยเห็นไหมกลายเป็นผู้หญิงทันที นะเนี่ยเพราะว่าการพูดเล่นๆการพูดเล่นๆเนี่ยทำให้เกิดบาปเกิดกรรมขึ้นมาต้อง กลายเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้หญิงก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในเพศหญิง ไปแต่งงานมีลูกถึง4คนน่ะออกลูกออกเต้าถึง4คน นี่เรียกว่าคำพูดเล่นๆพูดเพ้อเจ้อทำให้ได้รับวิบากกรรมเหมือนกันอย่างคนบางคนไปตามวัดตามวาไปเห็นพระก็ไปหัวเราะก็มีไปพูดวิจารณ์ต่างๆนานา เห็นพระองค์นั้นเตี้ยบ้างดำบ้างอะไรอย่างเนี้ยนะพระพุทธรูปองค์นี้ไม่สวยไม่งามเลยท้องก็ปุ้งปุ้งอะไร พระองค์นี้ตาเลเนี่ยพูดคือพูดไปแล้วก็หัวเราะไป มีโยมท่านหนึ่งพูดอย่างนี้แหละกลับมานี่ปากเบี้ยวเลยเพราะอะไรก็เพราะพูดคำพูดเนี่ยที่ปากของเราเนี่ยทำให้เราได้รับวิบากกรรม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการพูดเพ้อเจ้อเนี่ยการพูดเพ้อเจ้อแม้ว่าไม่ทำให้ผิดศีลแต่ก็ทำให้เราได้รับวิบากกรรมผลแห่งกรรมนั้นเช่นเดียวกันในปัจจุบันก็จะทำให้เรา ขาดคนนับหน้าถือตาขาดความน่าเชื่อถือได้ เพราะเราพูดเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อยไร้สาระเพราะฉะนั้นหัดเป็นคนมีสาระพูดในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ถึงเราไม่พูดเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนโง่หรือเป็นบัณฑิตแต่ถ้าเราพูดออกมาแล้วเขาจะรู้ได้ทันทีว่าไอ้นี่มันโง่หรือมันฉลาดเนี่ยเขาก็จะรู้ทันทีว่าเราเป็นคนโง่หรือเป็นบัณฑิตหรือว่าเป็นคนพาลอย่างนี้เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดคำจาของเราพระพุทธองค์ทรงสอนให้เราพูดอยู่4คำด้วยกัน พูดคำจริง พูดคำสุภาพอ่อนหวาน นะพูดคำสมานสามัคคี พูดดีมีสาระมีประโยชน์นะพระพุทธองค์ทรงให้พูด4คำนี้ พูดคำจริง พูดคำสุภาพอ่อนหวาน พูดคำสมานสามัคคี พูดดีมีประโยชน์นะถ้าเราพูดอย่างนี้แล้วคำพูดของเราก็จะเป็นคำพูดที่ดีเป็นมงคลนำความสุขความเจริญมาให้แก่ตนตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร